สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ สวัสดีครับ ได้ยินยังครับ โอเคครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับ คุณเด่นจานร้อนนะครับ เมื่อวานปูนใหญ่ขึ้นมาห้าบาทนะครับ ก็คิดว่า ดูแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ หลังจากที่ผู้บริหารเขามีการปรับเป้าขายปูนปีนี้โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งข่าว คิว อี นะครับ หนุนราคาน้ำมันราคาปิโตรเพิ่มก็เหมือนกับ sentiment นะครับ คิดว่าราคา commodity จะมาก็กลับมาซื้อตัวนี้นะครับ เรามองงบครึ่งหลังดีกว่าครึ่งแรกที่เละมากนะครับ มองเก็งกำไรราคาพื้นฐาน สามหกสาม แนะนำเก็งกำไรต่อเทคนิคเก็งกำไรต้านอยู่ที่ สามห้าสี่ สามหกหนึ่ง รับ สามสี่สอง สามสี่สอง นะครับ ถอย สามสามแปด ท็อปนะครับ ก็เหมือนกันครับ คิว อี สาม ก็ยังหนุนกลุ่มพลังงานไปต่อตามราคาน้ำมันที่เพิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ท็อปก็ยังเป็นตัวที่เราคิดว่า คิว สาม เนี่ยน่าจะมีผลประกอบการที่ดีจากกำไรสต็อกน้ำมันนะครับ รวมทั้งแนวโน้มการกลั่นในไตรมาสสี่ยังสูงมีรายได้เพิ่มจากโครงการ พี เอ็กซ์ Upgrading นะครับ รวมทั้งบริษัทมีสิทธิประโยชน์ภาษีที่ใช้ลดหย่อนภาษีที่ได้รับการอนุมัติประมาณ สี่พันสองร้อย ล้าน อยู่ในระหว่างขออนุมัติอีก หกพันสามร้อย ล้านนะครับ แนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ เทคนิคก็เก็งกำไรนะครับ ต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบสองถึง เจ็ดสิบสาม ห้าสิบ รับ หกสิบแปด สองห้า ถอย หกสิบเจ็ด นะครับ ไทยคมนะครับ ก็แนวโน้มทำกำไรก็ยังดี น่าจะพลิกมาทำกำไรได้จากครึ่งแรกนะครับ ที่ขาดทุนนะครับ เอ่อ มองปีหน้าจะเห็นกำไรเพิ่มขึ้นจากการขยายการบริการไปต่างประเทศของ ไอ พี Star ทางเทคนิคพบว่าราคาหุ้นเริ่มดีดตัวทำนิวไฮได้สำเร็จ หลังจากไซด์เวย์มานานนะครับ ถือว่าฐานมั่นคงดีแล้วมีแนวโน้มขยับขึ้นนิวไฮขึ้นไปอีกนะครับ แนะนำเก็งกำไรต้าน ยี่สิบเอ็ด รับ สิบแปดเก้าศูนย์ ถอย สิบแปดห้าสิบ เมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าว ทางหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับว่าบริษัทโตโยไทยเนี่ยจะเซ็นสัญญาโครงการที่กาตาร์ซึ่งเขาเป็นโครงการที่เปลี่ยนน้ำทะเลเป็นน้ำจืดนะครับ ในข่าวบอกว่าโปรเจกต์นี้ แปดพัน ล้านนะครับ เราก็สอบถามผู้บริหารมาอันนี้เป็นโปรเจกต์เดิมนะครับ อยู่ในแผนการประมูลของเขาแต่ แปดพัน อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะได้แค่ หกพัน นะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างเจรจาต่อรองยังไม่เซ็นนะครับ จะเซ็นในเดือนตุลานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่รวมอันนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีถึงวันนี้เนี่ยมียอดเซ็นใหม่สิบหมื่นล้านแล้วนะครับถ้าปีที่แล้วทั้งปีนี่ หมื่นห้าพัน ก็คิดว่าปีนี้เป้าของเรา หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น น่าจะเป็นไปได้เพราะเดี๋ยวโครงการที่กาตาร์เซ็นเข้ามาก็จะเป็นยอด โครงการมูลค่าโครงการเซ็นใหม่นี่ก็จะเป็น หมื่นหกพัน ก็เข้าเป้าแน่นอนนะครับ backlog ตอนนี้มี สองหมื่น ล้านนะครับเข้าครึ่งหลัง หกถึงแปดพัน ล้าน ปีหน้าอีกหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วปีนี้เนี่ย เราดูแล้ว รายได้ครึ่งหลัง Secure Projection ของเราเกือบหมดแล้วครับแทบทั้งหมดเพราะฉะนั้นกำไรปีนี้เติบโต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สบายๆนะครับปีหน้ามองรายได้ประมาณ หมื่นสี่พัน Secure ได้แล้วประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเรามอง Profit เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ Margin สองปีนี้ปีนี้กับปีหน้าเพราะเขาทำโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับแม้ว่าจะเป็นงาน อี พี ซี หรือว่างานที่เป็น Engineering Procurement แล้วก็ Construction คือ เป็นคนที่ออกแบบแล้วก็จัดซื้อแล้วก็ก่อสร้างเนี่ยแต่ปีนี้เขารับโปรเจกต์ใหญ่นะครับพอรับโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยการต่อรองเนี่ย ก็ต้องยอมลูกค้าบ้างนะครับในเรื่อง Margin ก็อาจจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามองกำไรปีนี้โตเยอะปีหน้าก็โตอีกนะครับราคาหุ้นนี่ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเราปรับราคาพื้นฐานจากเดิมเนี่ยสิบสี่กว่าๆเป็น สิบหกห้าสิบ เพราะว่าเราเลื่อนเอ่อใช้วิธีมูลค่านะครับ price per book เนี่ยสำหรับการตีมูลค่า ธุรกิจก่อสร้างเนี่ย สองจุดห้า เท่า book เนี่ยเราเลื่อนไปปีหน้านะครับเราก็มีมูลค่าจากโรงไฟฟ้าสองโรงซึ่งอยู่ในการดำเนินการที่มีความคืบหน้าที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วราคาปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าสูงนะครับกว่าราคาพื้นฐานที่เรามองไว้นะครับจึงแนะนำทยอยซื้อนะเอ่อทยอยขายนะครับตัว ซี ไอ เอ็ม บี นะครับเริ่ม due diligence นะครับหุ้นเบนะครับข่าวหุ้นรายงานแหล่งงานเอ่อรายงานแหล่งข่าวนะครับเผยว่าธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ของมาเลเซียอยู่ระหว่างทำ due diligence นะครับเบหลังจากมีข่าวว่ามีข่าว จี อี ได้จ้าง เจ พี Morgan ให้ทบทวนการถือหุ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเบนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย บูมเบิร์กได้รายงาน potential buyer นะครับซึ่งได้แก่ Maybank นะครับ โดยทางฝ่ายมองข่าว ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยทำให้มี ทำให้ทราบว่ามีผู้สนใจเข้าซื้อเบมากกว่าหนึ่งรายน่าจะเป็นส่งผลดีต่อราคาของเบมากขึ้นหากมีการเปิดประมูลนะครับการที่ธนาคารภูมิภาคเริ่มสนใจธนาคารไทยนะครับเป็นการรองรับการเปิด เอ อี ซี นะครับซึ่งเบมีความน่าสนใจจาก จาก Branch Network นะครับเกือบหกร้อย แห่งนะครับแล้วก็มีผลประกอบการฟื้นตัวจากการปรับโครงสร้างต่างๆให้มีความพร้อมธุรกิจทั้งนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่ากลุ่ม G จะประกาศเจตนาขายหุ้นเบนะครับทำให้ทางฝ่ายมองเป็นบวกนะครับ แนะนำให้เรามัดระวังในการลงทุนโดยในแง่พื้นฐานให้ราคาเหมาะสมไว้ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดห้า อิง Price per book ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ แนะนำ Trading Buy เอ่อเรารวมคือถ้าดูผลตอบแทนรวมกับเงินปันผลนะครับ ก็ยังพอจะ Trading Buy ได้ ตัว บี ซี แอล นะครับ ปริมาณใช้ รถที่ใช้ทางด่วน สอง เดือนแรกกรกฎาคมสิงหานะครับ ของไตรมาส สาม เติบโต สามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ปัจจัยบวกจากรถใหม่ออกสู่ท้องถนน โครงการอสังหาริมทรัพย์ศูนย์การค้าเปิดใหม่นะครับ เซ็นสัญญาทางด่วน เมื่อ สิบสี่ กันยาได้สัมปทาน สามสิบ ปี มูลค่าเงินลงทุน สองหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ เรา เราก็มองว่าเอ่อน่าจะเป็นข่าวบวกนะครับ ในเรื่องของปริมาณการใช้รถเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกเข้ามาสำหรับแนวโน้มการใช้ทางด่วนยังโตต่อเนื่องคาดกำไรนะครับปี ห้าห้า อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ล้าน รวมกำไรจากการขายเงินลงทุนนะครับและปี ห้าหก อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เราปรับประเมินมูลการมูลค่า บี ซี แอล นะครับให้ดูรายละเอียดในบทวิเคราะห์นะครับก็มีการประเมินโดยใช้มูลค่ากิจการทางด่วนเส้นเดิมเส้นใหม่นะครับมูลค่าเงินลงทุนไทยแท็บมูลค่าเงินลงทุน บี เอ็ม ซี แอล ซี เค Power ไซยบุรีได้มูลค่าอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสอง สตางค์แนะนำเก็งกำไรนะครับ
ค่ะก็วันนี้ก็มีหุ้นหุ้นใหม่เข้าตลาดนะคะ ตัว Hot Pot นะคะ ก็ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพิ่นไม่ได้จัดเอ่อเลาะมี meeting นะคะ จัดก็เลยอาจจะไม่ได้ข้อมูลเท่าที่ควรนะคะ ก็มีสรุปมาให้ฟังให้ฟังนะคะ ก็ตัวเลข เอ่อยอด ตัว Hot Pot เนี่ยก็คือพวกขายพวกร้านอาหารบุฟเฟ่สุกี้ชาบูนะคะ แล้วก็แนวปิ้งย่างนะคะ ภายใต้ชื่อ Hot Pot กับ Daidomon นะคะ โดยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทาง Hot Pot ก็มีการ เดิมเนี่ยทำธุรกิจก็คือทำในรูปแบบของสุกี้ชาบูเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มีการไปซื้อกิจการของไดโดมอนเข้ามานะคะ เพื่อมีร้าน ของไดโดมอนขึ้นในแนวปิ้งย่างขึ้นมานะคะ เพื่อขยายลายนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่สองหลักอย่างที่บอกก็คือในแบรนด์ Hot Pot นะคะ แล้วก็ ไดโดมอนนะคะ สาขาก็มีอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก สาขานะคะ คือเป็นของ Hot Pot ส่วนใหญ่นะคะ ก็ หนึ่งร้อยหก สาขา ส่วนร้านไดโดมอนก็คือประมาณสัก ยี่สิบ สาขานะคะ โดยถามในเรื่องของ ความเสี่ยงการดำเนินงานเนี่ยก็คงมาจากในเรื่องของการจัดหาพื้นที่ แล้วก็ในเรื่องของตัววัตถุดิบ ในเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงนะคะ รวมถึงในเรื่องเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็การเปิดร้านสาขาใหม่นะคะ การเพิ่มจำแล้วก็ในเรื่องของในเรื่องตัว อีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของความเสี่ยงจากการขายหุ้นของกองทุนนะคะ ซึ่งมีถืออยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยหลัง ไอ พี โอ เนี่ยก็ยังถืออยู่สองรายนะคะ ก็คือในส่วนของ อ กองทุน Orios ของ Southeast Asia นะคะ แล้วก็กองทุนส่วนบุคคลของออมสินนะคะ ในสองตัวนี้ถืออยู่ประมาณสัก สิบเก้า เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการเพิ่มทุนในครั้งนี้เนี่ยก็คือการออกหุ้นใหม่เนี่ยก็คือขยายสาขานะคะ จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท แล้วก็เกิดการชำระคืนเงินกู้แล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะคะ รายได้หลักๆนะคะ มาจากหากดูจากโครงสร้างรายได้เนี่ยก็มาจากในเรื่องของตัว Hot Pot Inter กับ Hot Pot Buffet Value นะคะ สองส่วนนี้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยต้องบอกว่าตัวผลประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่ที่ดีขึ้นเนี่ยก็มาจากทางยอดขายที่เพิ่มขึ้นปกติเนี่ยเฉลี่ยนะคะ ในยอดของ สาม ปีย้อนหลังเนี่ยก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ก็เป็นผลจากในเรื่องของตัวการเปิดสาขาใหม่แล้วก็มีการปรับราคาขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหากมาดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายเองเนี่ยพบว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลนะคะ ต่อการเติบโตในอนาคตนะคะ เนื่องจากว่าแม้ margin เนี่ยจะถือว่าค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่กว่า ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยรวมๆกันเนี่ยก็ยังค่อนข้างสูงนะคะ เอ่อ ก็ยังทำให้ตัว กำไรเนี่ยค่อนข้างมีความผันผวนมากนะคะ ความเห็นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเนื่องจากตัวนี้เนี่ยไม่ได้ชี้แจง เอ่อ ไม่ได้มีการชี้แจงข้อมูลต่อนักวิเคราะห์นะคะ แต่จากการที่ดูข่าวที่ทางผู้บริหารว่า เอ่อ ถึงแนวโน้มการเติบโตในปีนี้นะคะ ว่าจะขยายตัวได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางฝ่ายคาดว่าก็มีความเป็นไปได้นะคะ เนื่องจากว่าในที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง Hot Pot ก็มีการเปิดสาขามาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ หก เดือนแรกเนี่ยยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงเกือบๆ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ปัจจัยที่น่ากังวลก็คือในเรื่องอย่างที่บอกก็คือในเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มีสัดส่วนที่ค่อนข้างมากนะคะ ก็ยังทำให้ตัว กำไรสุทธิเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีกลับมาเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของหนี้สินต่อทุนยังค่อนข้างสูงนะคะ สองเท่านิดๆนะคะ ก็มีเรามองว่าถ้ามีจากแผนที่จะเปิดสาขาเนี่ยการจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็ยังทำได้ค่อนข้างยากนะคะ ตัวนี้ก็ เอ่อเราก็ให้ข้อมูลคร่าวๆแค่นี้นะคะ เอ่อจะเข้าซื้อขายในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะ ในวันนี้นะคะ ราคา ไอ พี โอ ก็คือ สองบาทแปดสิบ นะคะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานค่ะ